สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเซาะกราวครับคลิปนี้ อี พี นี้ผมก็จะมีคอนเทนต์ที่แบบแบบว่าจะทำฉลากแล้วก็จะมีสติกเกอร์ของบ่าวเซาะกราวนะครับซึ่งแพ็คไว้กับเอ่อเป็นเป็นถุงอะซึ่งมีลูกอมอยู่สองเม็ดแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับส่วนสติกเกอร์นั้นเราก็จะมีข้อความอยู่หลังสติกเกอร์บอกว่าเอ่อ สำหรับเอ่อใครที่เก็บได้หรืออะไรยังไงนะครับก็ให้มารับรางวัลที่ บ้านลูกช้างซึ่งเป็นบ้านของเพื่อนสายชนนะครับก็เลยคิดว่าทำคอนเทนต์ตรงนี้ดูนะครับก็จะมีรางวัลแบบเป็นเงินสด นะครับคือเก็บรางวัลเก็บได้แล้วเราก็เอา เอ่อตัวสติกเกอร์นั้นนะครับมารับรางวัลได้ที่บ้านพี่สายชนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่นะครับว่ามี ตรงไหนที่เหมาะกับการบินบ้างนะครับจะดูพื้นที่ก่อน นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยไป let's go ครับโอเคครับก็มาเจอพื้นที่แล้วนะครับเนี่ยก็น่าจะเป็นพื้นที่ประมาณช่วงนี้นะครับเนี่ยที่เราจะขึ้นเพราะว่ามันไม่มีน้ำนะครับ ได้ปลาเยอะไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขาหาปลาอะไรได้ ปลาช่อนปลาช่อนหรือปลาชะโด
ปลาช่อน
ปลาช่อนโอ้โห ทำอะไรได้นี่
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด โอ้โห นี่ครับคือความอุดมสมบูรณ์ของ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงลมมาทางฝั่งนี้พอดีเราก็จะหันหน้า ร่มตั้งอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วเราก็วิ่งเข้ามา ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าคลิปนี้จะมีใครได้รับรางวัลจากบ่าวเซาะกราวบ้างนะครับพี่ชนรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เพื่อนจะมาบินในในหมู่บ้านอ่ะ
ก็ ดีใจครับ หาพื้นที่ให้ take off ได้ โอเคครับ
โล่งเลยนะ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สเคยเห็นร่มบินไหม เคยเหรอ เขาบินมาตรงไหน
กันอะ
อ๋อบินผ่านผ่านบ้านเหรอ แล้ววันนี้บ่าวเซาะกราวจะมาบินให้น้องเพิร์ดดูน้องน้องเพิร์ดอยากดูไหม อยาก อยากดูไหม
อยากดูครับ
เออเดี๋ยววันนี้บ่าวเซาะกราวมีเงินเอ่อของรางวัลโปรยลงมานะ อย่าลืมไปเก็บแล้วก็มาเอาเงินกับพี่สายชนนะ
ครับ
โอเคชื่ออะไร
ชื่อเด็กหญิงมัสตาสุดีชื่อเล่นชื่อน้องเฟย์
เคยเห็นพารามอเตอร์ไหม
เคยเห็นค่ะ
เขาบินมาตรงไหน
แต่ตรงนู้นค่ะ
โอ้เหรอบินบินเขาบินต่ำไหม
บินสูง
สูงเหรอแต่วันนี้บ่าวเซาะกราวอ่ะจะมาบินให้ดูแล้วก็มีของรางวัลอ่ะบินมาโปรยด้วย อย่าลืมแยะอย่าลืม อย่าลืมไปเก็บเอานะเพราะว่าในของรางวัลนั้นมันจะมีเอ่อให้มารับเงินสดด้วย
อย่าลืมติดตามช่องบ่าวเซากาวด้วยนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็จะถึงเวลาประมาณตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีครับที่บ่าวเซากราวครับก็เนี่ยครับก็จะมีของรางวัลที่ผมได้ได้เตรียมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมเตรียมอะไรไว้ นี่นะครับ นี่ คือข้างในนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เป็นชื่อสติกเกอร์ ชื่อช่องนะครับแล้วก็เนี่ย ด้านหลัง ด้านหลังจะมีเขียนไว้ว่ามูลค่าเงินกี่บาท แถมให้ ลูกอมสองเม็ด นะครับก็มีมูลค่าร้อยบาทก็มีนะครับ แล้วก็หลายๆบาทมีอยู่ยี่สิบชุด เดี๋ยวเราจะไปโปรยดูนะครับว่าภารกิจของเราวันนี้มันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมนะ ไป let's go
ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวเซาะกราวก็ได้บินโปรยสติกเกอร์ช่องบ่าวเซาะกราวแล้วก็มีเงินสดจำนวน ยี่สิบ ชุดนะครับก็ขึ้นไปบนน่านฟ้าที่บ้านลูกช้างตำบลเทนมี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเราไปชมบรรยากาศ ข้างบนและข้างล่างกันเลยดีกว่าครับว่า บรรยากาศที่บ่าวเซาะกราวได้โปรยมานั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับภารกิจของบ่าวเซาะกราวก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลงมาแจกรางวัลสำหรับใครที่เก็บฉลากได้หรือเก็บสติกเกอร์ได้นั่นเองครับก็รับรางวัลกันไปตรงนั้นเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ